เออ วันนี้อากาศดีจัด เฮ้ย แมวใครมาอยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้น้อง น่ารักจัดเลย มาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย แม่อยู่ไหนเนี่ย ทำไมน่ารักขนาดนี้เนี่ย หิวเหรอ แม่ไปไหนเนี่ย น่าสงสารจัง ทำไงดีเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเจ้าของอพาร์ตเมนต์มา ต้องปล่อยแล้วนะหนู เดี๋ยวไปหาใหม่นะ อาคิน ครับ ว่าไงครับ
คุณเลี้ยงสัตว์เหรอ
ไม่ได้เลี้ยงนะครับ
พอดีได้ยินเสียงแมวใกล้ๆหวังว่าคงไม่มีอะไรผิดกฎนะ
ผมว่าน่าจะเป็นแมวจรแถวนี้แหละครับผม เห็นมันเดินเล่น2-3 วันแล้วครับ เฮ้ยเจออีกแล้ว น่ารัก น่าจะหลงกับแม่มันจริงๆแหละ เห็นหลายวันแล้วเนี่ย แม่อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวช่วยหานะ เออเอาไงต่อดีเนี่ย
แมวน่ารักดีนี่ไม่เลี้ยงเหรอ
อพาร์ตเมนต์เราไม่ให้เลี้ยงอะดิ
ก็หาบ้านให้มันสิ
พยายามหาแล้วอ่ะ ลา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 
ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าห้ามเลี้ยงสัตว์อ่ะ
แต่ว่า
ถ้าคุณไม่เอามันออกไปนะพรุ่งนี้ผมให้คุณย้ายออกแน่
ได้ครับ แล้วจะเอาไงต่อดีเนี่ยเจ้าของหอก็ไม่ให้เลี้ยง หาคนรับเลี้ยงเลยแล้วกัน
ไอ้หนุ่มเป็นไรเนี่ย
ครับลุง พอดีกำลังหาคนรับเลี้ยงแมวอะครับอพาร์ตเมนต์ผมไม่ให้เลี้ยงอ่ะ
เมื่อก่อนลุงก็เลี้ยงนะแต่เสียไปนานแล้วเลย
อืม แมวลุงสีอะไรอะครับ
ก็ คล้ายๆตัวนี้แหละ
ลุงสนใจลองเล่นกับมันดูไหมล่ะครับ
ลองได้
ระวังนะครับเบาๆเบาๆน่ารักไหมล่ะลุง
อืมน่ารักดี
ผมว่ามันดูเข้ากับลุงดีนะ
เองกำลังหาที่รับเลี้ยงใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยว
ลุงสนใจไหมล่ะ
เดี๋ยวลุงรับเลี้ยงก็ได้แต่ลุงดูแลมันเองแต่เองก็มาดูได้ตลอดนะ
อืมชื่ออะไรดีเนี่ยเรา น่ารักน่าชังจังเลย ไปอยู่บ้านใหม่กันเนาะ เดี๋ยวจะดูแลเอง
บอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามเลี้ยงสัตว์ ถ้าคุณไม่เอามันออกไปนะ